แมนแมน เอาละครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Seven Days to Die นะครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่สถานีตำรวจทุกคนน่าจะมีปืนดีๆอยู่แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยผมก็ได้ไปฟาร์มรถตำรวจมานะครับเนาะก็ได้เป็นลูกซองแฝดมานะครับแล้วก็ รู้สึกว่าตัวกระสุนเราไม่ได้เอามาด้วยดีแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ย เรามาค้นนอกรอบนะมันก็ได้เป็น ปืนตัวนี้มาเนาะระดับสองนะครับส่วนปืนตัวนี้นะครับก็คือผมเนี่ย ไปซื้อเลยนะครับทุกคน ซื้อจากลุงเทเดอร์นะครับแล้วก็ ส่วน mod ไอ้บางตัวเนี่ยผมก็จัดการ craft ออกมาเนาะแล้วก็ตัวลดเสียงเนี่ยผมก็ฟาร์มได้แหละเนาะส่วน magazine drum นี่ ตัวนี้ผม craft มาเนาะเออแล้วก็ ส่วนกล้องติดปืนเนี่ยผมก็ craft มาเหมือนกันนะครับทุกคนเนาะ ก็ใช้เงินไปสมควรเลยนะครับทุกคนแล้วก็ผมเนี่ยก็ได้ craft มอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับทุกคน นี่เลยแล้วก็สีชมพูด้วยแล้วก็ซื้อสีจากลุงนั่นแหละ เอาเป็นว่าเราเนี่ยซื้อค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะทำการค้นสถานีตำรวจดีกว่าเผื่อมีของดีๆอะไรอย่างนี้นะ ระดับสามหัวกะโหลกนะครับทุกคน แล้วก็รถจอดตรงนั้นแหละอ่ะ แล้วก็ไอ้กระบองอันเนี้ยผมไม่ได้ซื้อแต่อย่างใดนะก็คือผมเนี่ยมาฟาร์มนอกรอบนั่นแหละ แต่มันเป็นสีทองนี่เสียดายมากเลย มันแทนที่มันจะ drop อย่างอื่นให้มันไม่ drop นะทุกคนเนาะ นี่ไงเงาแง้วอยู่ข้างในนี่แน่นอน แป๊บเดียวนะค่อนข้างที่จะแรงอยู่ มีหนังสือเรียนรู้อ่ะเรียนรู้ไปเลยนะครับ สามหัวกะโหลกเหมือนว่าจะเดินเข้ามาได้เลยนะชิวๆ แต่ก็ระวังไว้หน่อย นี่เป๋าเหลือง drop กระตุกจัดนะครับทุกคนกระตุกจัด กระเป๋าเหลือง drop แล้วก็เก็บเลยอ่ะมีสมุดเรียนรู้ไป แล้วก็ได้จุดสี่ห้ามาเฮ้ยโอ้โหเชี่ยอืมมาจากไหนเนี่ย Supply อยู่ไหนก่อน รูดกระเป๋าก่อนกันแล้วกันนะมีหมวกอ่ะโอเคไม่เป็นไรเก็บไปก่อน สมุดอาหารเดี๋ยวรู้ไป อีแรงอีแรงอีแรง อยากหากล่อง supply อย่างเดียวตอนเนี้ย นี่ไงไอ้ลุงตำรวจเป็นไงล่ะโดน เฮ้ยไอ้โย่งไอ้โย่งเดี๋ยวก่อน เอ้ยไอ้โย่งโอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยเยอะเยอะเยอะ มันเยอะหรอกไม่เยอะหรอกมันมาไง มันมาใกล้ๆไงจริงๆถ้ายิงไกลๆก็สบายอยู่ มันตกมาจากไหนไม่รู้ทุกคนโอ้โหดีนะเรามีปืนดีหน่อย นี่ไม่งั้นนี่คือเจ็บหนักอ่ะ อ่ะ ซ้ำไปเผื่อไม่ตายนะทุกคน อ่ะ ตรงนี้มียาอ่ะเก็บมา มีเรียนรู้ไปแล้วก็มียาวิตามินมีเศษกระดาษอะไรทิ้งไปให้หมด อันไหนทิ้งได้ทิ้งอันไหนเรียนรู้เรียนนะครับทุกคน ตอนเนี้ยมีสมุดโต๊ะคราฟอ่ะเรียนรู้ไป อยากได้ของดีอย่างมีปะ นี่ไงผมว่ามันต้องมาจากตรงนี้แน่นอนเลย แต่ระวังหน่อยนะเพราะว่ามันอันตรายนะทุกคน มีท่อมีน้ำมันอะไรไม่รู้อ่ะเอาก่อนนี่ตรงนั้นมีรถตำรวจหนึ่งคันนะครับทุกคนน่าจะมีของดีอยู่ แน่แน่แน่เอ้ยกระเป๋าเหลืองดรอป เฮ้ยตรงนู้นด้วยตรงนู้นก็มีรถตำรวจด้วยโอ้สองสามคันเลย น่าจะมีของดีนะทุกคน ใช้ล็อกปิกเลยนะครับทุกคนเนาะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารถตำรวจมีอะไร ปืนโอ้โห snipe อ๋อไม่ใช่ snipe เป็นไรเฟิลล่าสัตว์เออ แล้วก็จุดสี่ห้า แล้วก็มีกระเป๋าเหลือง drop แล้วตอนนี้มีศพอยู่หนึ่งอันเดี๋ยวก่อนค่อยว่ากัน กระเป๋าเหลือง drop มีสมุดเรียนรู้ไปมีอาหาร blah blah เก็บมาให้หมด ต้องมีอะไรแน่นี่ไงให้โยงนอนไว้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอืมโอ้ย ไอโยงไอโยง เอาละมีรถตำรวจอีกคันนึงเนาะ คืออยากได้ปืนระดับขอบม่วงอ่ะมีไหม นะผมเคยได้ลูกซองกากๆอ่ะแต่เป็นขอบทองเลยนะ ผมเก็บไว้ที่บ้านอ่ะ อ่ะโอเคได้แล้วทุกคน โอ้โหเกลือ มีหมาเนี่ยทุกคนนี่ไง นั่นไงผมได้ยินเสียงหมาอยู่แต่ผมไม่รู้อยู่ตรงไหนไง ได้ยินเสียงกระดิ่งหมากิ้ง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 เงี้ยไอโยงไอโยง supply อยู่ข้างบนป่ะเนี่ย เดี๋ยวเราหาก่อนอันนี้มีสมุดเรียนรู้ไป ผมว่าต้องขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคนแล้วก็ supply น่าจะอยู่ตรงกลางแน่ เนี่ย supply อยู่นี่แน่นอน นี่ไง supply อยู่นี่โอเค อันนี้ล็อกล็อกอย่างดีด้วยอ่ะ โอ้โห ในนี้น่าจะเจอศึกหนักนะเนี่ย เงี้ยวเงี้ยวไหน เฮ้ยมาดิ เพื่อนมาดิเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจ๋าเพื่อนมารับกระสุน เพื่อน มารับกระสุนกันหน่อย มีอีกไหมโอ้ยไอโยงไอโยงอยู่ข้างๆเฮ้ยมาไงก่อนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเฮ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 ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหบ้าบอ โอ้โห เลือดแตกเลือดแตกทุกคนแล้วก็หิวเลือดก่อน โอ้ยแตกเลยทุกคน เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ติดเชื้อด้วยประเด็นน่ะ ลุงตำรวจโอ้โหนี่ก็โหลดช้าจริง เออไอ้ลุงตำรวจโอ้โหแหลกชิบหายแล้วก็ติดเชื้อด้วยประเด็นน่ะโอ้โหติดเชื้อ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หวังว่าคงไม่โผล่อะไรมาอีกนะรู้ตามสบายเลยตอนนี้อ่ะมีเศษกระดาษทิ้งไป นี่น้ำฉี่ เรามีกล่อง supply สามกล่องแล้วก็หีบเหล็กอันนึง มี scope คูณแปดด้วย อ่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นกองกระสุน มีกระสุนมานะครับ แล้วก็ด้านบนเป็นกล่องยา เดี๋ยวเราจะทำการ ฟาร์มกล่องนะครับว่ามันมีของดีหรือเปล่า อันแรกไม่มีนะครับมี แบตเตอรี่อันนึงอ่า กล่องที่สอง กล่องที่สองเป็นโหมาอีกแล้วนะครับกระบองเหล็กเนี่ย ขอเป็นปืนหน่อยได้ไหมอ่ะ กระบองเหล็กนี่คือผมเอาตรงๆนะผมขายหมดแล้วอะสีม่วงที่ผมเคยได้ผมก็ขายลุงไปหมดแล้วนะ ก็ผมได้ขอบทองมาแล้วไงผมก็เลย ขายหมดเลย เพื่อไปซื้อนี่เลยตัวนี้มานะครับเนาะ เอส เอ็ม จี ห้า เนี่ยเราซื้อมานะครับแล้วก็ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยเราได้ใช้เยอะกว่าพวกกระบองสิ อ่ะ อันนี้อีกอ่ะ โอเค เกลือเห็นเห็น อันนี้มอดอะไรเนี่ยมอด โลหะอะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ โอเคเรามาลุ้นกล่องเหล็กกล่องสุดท้ายนะครับสามหัวกะโหลก อ่ะโอเคเรียบร้อยปลดล็อกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า เนี่ยมันได้อีกแล้วเนี่ยโอ้โหแกให้ปืนได้ไหมแต่มันก็ยังดีนะว่ามันยังให้ขุมทรัพย์นะเนี่ย อ่ะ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 ถือว่านายมีเมตตา มอเตอร์ไซค์คันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์หมอบนะทุกคนเป็นมอเตอร์ไซค์หมอบเลย แต่ช่องมันก็ประมาณนี้แหละเนาะอันนี้เอาไปขายลุง อ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเนาะเอาไว้ประมาณนี้เลยในรถอ่ะนะโอ้ ไปเป็นแมนตรงนี้มีรถตำรวจอีกแล้วเดี๋ยวเรามาค้นตรงนี้หน่อยนึง เอ้ยไอ้หยงไอ้หยงไอ้หยงนอนไปดิไอ้หยง อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นรถตำรวจอีกคันหนึ่งนะครับว่ามันจะมีของดีหรือเปล่านะครับทุกคน แล้วก็ติดเชื้อด้วยสิโอ้ติดเชื้อหนักเลยเนี่ยตอนเนี้ย อ่ะ ครั้งเดียวผ่านนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ของกากแน่นอน เนี่ยมันให้อะไรมาเนี่ย ตอนนี้เอาขายไม่ได้ด้วยดิทิ้งไป นายให้ปืนอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ เออถึงแม้ว่าจะได้เป็น ขอบฟ้าอย่างนี้ก็ยังดีนะนี่คือ ได้แต่ค้อน เนี่ยดูดิ เหมือนมันแกล้งอ่ะทุกคนเออ แล้วมันขายไม่ได้ด้วยเนี่ยดูดิ อันนี้พอได้อยู่อันนี้มันแทนเนี่ยได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยวเรามาค้นบ้านหลังนี้ต่อนะครับสามหัวกะโหลก แล้วก็อันนั้นเป็นโรงเรียนปะเนี่ยเออโรงเรียนผมไม่แน่ใจว่าผม ค้นไปหรือยังดิ ผมก็ลืมๆด้วยแหละประเด็นน่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าบล็อกไหนที่ตีง่าย อันนี้ห้าร้อยอ่ะตีตรงนี้แล้วกัน ตีไปก่อนโอ้โหสะพายอยู่ในนี้เลย แน่ๆแกนอนไว้ทำไมเนี่ยนอนไปดินอนยาวเลยอันนี้ เอออย่างนี้ก็แจ๋วดิ ยิงไปก่อน เอออย่างนี้ก็สวยนะทุกคน ก็เราเนี่ยจะไม่ต้องเอาชีวิตเราเนี่ยไปเสี่ยงไง เดี๋ยว ไอ้เจ๊กรีดกรีดมาแล้วเดี๋ยวก่อน ศึกหนักแล้วเจอศึกหนักแล้วทุกคน เจ๊กรีดมาเออยิงก่อน เจ๊กรีดมานั่นไง มากันเป็นแถวเลยทุกคน อันนี้ก็มาอันนี้ก็มาเหรออันนี้ก็มาเหรอ เจ๊กรีดกรีดแล้วหาแขกมาให้แล้วทุกคน พอเจ๊กรีดมานี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะ ซอมบี้มาเพียบเลย แต่ขอเคลียร์ก่อนก็แล้วกัน โอ้โหเกลือทุกคนดูดิ เหมือนมันแกล้งอ่ะเหมือนมันแกล้งอ่ะทุกคนเหมือนมันแกล้งจริงๆแทนที่มันจะ drop พวกอะไรไรฟงไรเฟิลให้ดีๆหน่อย ไม่อ่ะ drop แต่ไอ้ขวาน แล้วก็พลุอ่ะ แต่ดันเป็นสีทองซะด้วย อ่ะเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะครับทุกคนมาดิมาดิเพื่อน เหมือนจะออกเคลียร์แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกล่องสามกล่องแล้วก็หีบเหล็กอันนึงนะครับแล้วก็ มีกล่องกระสุนอะไรบลาๆนิดหน่อย แต่บอกไว้เลยน่าจะเกลืออีกนะครับเกลือเค็มๆนะ นี่มีกล่องยา กล่องยาก็มีเฟือกกระดาษเอามาใส่ทำไมเนี่ยเออ แล้วก็นี่กระเป๋าอาวุธนะครับอ่า เนี่ยดูดิ เฮ้ย เค็มจริงๆ กล่องแรกนะครับ มาลุ้นกัน กล่องที่สองต่อเลย แล้วก็กล่องที่สาม เอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกล่องเหล็กกันว่ามีของดีไหมแต่ผมว่าไม่มีของดีหรอก โอเคครั้งเดียวผ่านนะครับ เนี่ยผมบอกเลยของไม่ดีหรอก เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ออเคลียร์เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้หน่อยนึงนะครับน่าจะยังไม่ได้ค้นตรงเนี้ย อันนี้เหมือนโรงเรียนอนุบาลนะทุกคนเหมือนโรงเรียนอนุบาลเห็นปะล่ะ มีสวน ของเด็กเล่นด้วยนะอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เออนี่ไง เดี๋ยวน้อยได้กระเป๋าเหลืองก็ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ของดีก็ช่างแต่ก็ยังมีลุ้นใช่ปะ สุภสิทธิ์บอกว่ากระเป๋าเหลืองก็มักจะมีของดี อ่ะโอ้โหกระดาษ กระดาษอีกละแล้วก็เราติดเชื้อด้วยนะประเด็นนี่ไงมีปืนอีกแล้วเนี่ยเป็นปืนพกอ่ะโอ้โห ในชักโครกมีปืนพกบ่อยมากผมเจออ่ะเอ้ยนายมันเล่นอยู่ทำไมตรงนี้เราก็อยากจะเล่นอยู่นะตรงนี้เนี่ยน่าสนุกดี ไอโยงไอโยงโอ้โหมันกระโดดมา ตกใจหมดเลย แล้วเมื่อกี้อยู่ไหนเนี่ยแกอยู่ไหน แกเล่นอยู่ข้างบนนี่เหรอแล้วก็กระโดดลงไปเลยเหรอ มาจ้าเพื่อนมาจ้า หนังสือ โอ้นี่เรียนรู้ไปแล้วดิ หนังสือพวกนี้เราเอาไปขายลุงได้นะ กระเป๋า นี่เราได้ล็อกไปเพิ่มเจ๋งอยู่เพราะทำแตกไปหลายอันแล้ว แล้วก็กล้อง มาก่อนเลยมาก่อนเลย นี่ไงอยู่ในนี้ไง ขอไปตรงนี้ก่อน เฮ้ยนี่เราได้ชิ้นส่วนในตำนาน เออคุ้มคุ้มไม่เป็นไร part นี้คือ เราคุ้มแล้วเราได้ชิ้นส่วนในตำนานมาหนึ่งอัน รู้สึกว่าที่บ้านเรามีอยู่ประมาณ แปด แปดหรือเก้าวะเนี่ยไม่แน่ใจนะ เออยืมก่อน แปดหรือเก้าอ่ะถ้าเรารวมอันนี้ก็สิบอันแล้วอ่ะ เนาะ มาออกมาให้หมดเอ้ยแม่ยายแม่ยายโดนฟันไปดีแม่ยายเออโดนช็อตไปเนี่ยในนี้มีอะไรเปล่าอ่ะไม่มีมีกล่อง supply หนึ่งกล่อง อ่ะ ผมหวังว่าคงมีอะไรดีๆนะ เออ อย่างที่เห็น หนึ่งหัวกะโหลกอะนะ เอาหินออกไปอ่ะเอานี่มา นี่ด้วยอ่ะโอ้โหมีแว่น มีมอดต่างๆอ่ะ กระดูกทิ้งไป ก็อะไรอีกอันนี้ผมว่าไม่ต้องไปขายลุงแล้วมั้ง ถ้าไม่ต้องขายลุงหรอกนะเรียนรู้ไปเลยเรียนซ้ำไปเอา เอ็กซ์ พี นะ เพราะของมันเต็มไง ของมันเต็มอ่ะมันก็ต้องจำเป็นต้องเสียสละ อันนี้มีกล่องกระสุนนิดหน่อยอ่ะมีมอด มีกระสุนมีมอด เดี๋ยวนะ มีมอดมีมอดอันไหนที่เรียนรู้ได้ เรียนรู้ได้ ทรายละเอียดเอาทิ้งไปเลยเอากระสุนมาดีกว่า แล้วก็ตะปูเหรอเอาไขมันสัตว์ออกไปอ่ะ มา แม่ใหญ่มีนี่อีกอ่ะมีนี่ซ่อนนะมียา ยาบาบราแล้วก็มีกระเป๋าเป้อ่ะ มีมอดกันตัดไม้อะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ตะกั่วทิ้งไปเลยแล้วก็อ่ะเศษผ้านี้ผมไม่เอาละ เอามอดไปดีกว่า อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วก็ ออเคลียร์แล้วใช่ป่ะครับทุกคนตรงนี้เนี่ย ค้นไปค้นมาจนมืดค่ำเลยนะครับทุกคน แล้วก็มา เก็บของนิดๆหน่อยๆ ตรงนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอ่ะหนึ่งหัวกะโหลกก็ขอค้นหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วไง เอาเป็นว่าเราค้นตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็เราก็น่าจะต้องกลับบ้านแล้วผมว่าน่าจะแน่นๆแล้วนะ แต่หนึ่งหัวกะโหลกผมว่าสบายอยู่มา ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ลุกมาโดนฟันไม่ต้องลุกลุกมาโดนฟันเอ้ย เอ้ยโอ้โหนายมาข้างหลัง ฉันติดเชื้ออยู่นายก็มาตุ้ยข้างหลัง ว้ายติดเชื้อ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคน ต้องรีบค้นแล้วนะครับทุกคน อันนี้เหมือนว่ามันจะได้เงินนะมันได้เงินแน่นอนเนี่ย แต่เราอาจจะต้องทำการ แงะโอ้โหห้าพันเลยอ่ะ แน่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 หมอบมาเหรอแม่หมอบมาเหรอเป็นเสือหมอบไง ไม่ใช่ซอมบี้หมอบใช่ปะ เป็นเสือหมอบ กระเป๋าเหลือง drop อีกแล้วโอ้โห กระเป๋าเหลือง drop ดีมาก แต่ของอ่ะไม่ดี อ่ะ โอเคมีน้ำอีกแล้ว นี่ทิ้งไปเลย น้ำฉี่น้ำฉี่อ่าน้ำฉี่เอาไปไหมเอาไปไหมเอาไปไหมเอาเอาเอาไปเอาไป น้ำฉี่นะเอาเอาไปให้หมด กระดงกระดาษไม่เอาเอาทิ้งไป ไหนจ้ามาดีมาดีอันไหนยิงได้ยิงไปก่อน เอาเข้าจริงคือเราเนี่ยไม่อยากให้มันโดนเราเยอะไงเพราะว่าเราอ่ะติดเชื้ออยู่ไงทุกคนเนาะ เราติดเชื้ออยู่เราก็ อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับทุกคนเอานี่ออกไปเลยทิ้งไปไฟหน้าเรายังไปหาแงะจากรถได้ไง หาง่ายอยู่ ขึ้นไปด้านบนข้างบนสะพายอยู่ข้างบนแน่นอนนั่นไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยอืมเอ้ยมันตบอีกแล้วโอ้โหบ้าบอ เอ้ยนายอย่าลุกมานายนอนไปก่อนนายนอนไปก่อน เออเออเจยุอ่ะเจยุอ่ะดันฟันไปดิ โอ้โหมันตบอีกแล้วทุกคนดูดิ เนี่ยมันได้แต่อะไรไม่รู้ได้แต่กากากอ่ะได้แต่ของกลัวอ่ะ เออเอามามามา ไม้ทิ้งไปไม้ทิ้งไหมอ่ะ ไม้ทิ้งเหรออ่ะทิ้งทิ้งทิ้งมัดไฟอีกแล้วเหรอ มัดไฟบ้านเราเยอะด้วยดิ แต่ว่ามันขายได้เยอะนะขายได้เยอะมาก เอา อะไรทิ้งดี เอาอะไรทิ้งดีเนี่ยทุกคน นี่ขายได้เจ็ดสิบหนึ่ง อ่าเดี๋ยวเอาเทปกาวออกไปก็แล้วกัน แล้วก็มาเรียนรู้ไปเลยอันไหนที่ เอาไม่ได้ทิ้งเลยนะครับทุกคนนะ อันไหนที่ไม่ได้ก็ทิ้งไปเลยแล้วก็อันนี้มอดนี่ไม่เอาละนะเยอะ มอดลวดเนี่ยเพราะว่าเอาไว้ใช้กับกระบองไงแล้วเราไม่ได้ใช้กระบองเลยนะครับทุกคน กล่องเดียวเลยโดดๆนะหนึ่งหัวกะโหลก อ่ะเกลือนะครับทุกคน โอ้ดาบอีกแล้ว มึงมาประจำเลยนะตรงนี้เนี่ย มึงยัดไอ้ลูกซองอะไรอย่างเงี้ยขอบม่วงอะไรอย่างงี้ก็ดีหน่อยนะอ่ะมีน้ำฉี่อ่ะเหมือนเอาเคลียร์แล้วคนตรงนี้ ฝากได้อีกไหม เออฝากฝากไว้ก่อน เต็มแล้วดิประเด็น อันนี้โบสถ์เหรอทุกคน โบสถ์นี่มีหมาแน่นอน ไอโยงไอโยง เฮ้ยดาวยั่วดาวยั่วไม่เอาอย่ามายั่ว เอ้ยมา เฮ้ยโดนตบเนี่ย กูว่าแล้ว มันต้องมาตบด้านหลังแน่ โดนแผลลึกด้วยดิ แผลลึกต้องใช้ยาทุกคนใช้ยาอืม แน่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 นอนไปดินอนไปเลยนอนตรงนี้ไปเลยอย่าลุกมา แล้วก็สลงเสร็จเหล็กโอ้โหอะไรเนี่ย เอ้ย เจ๊ใหญ่มาโดนช็อตฟันไปดิฟันไปอีกทีแตกไปดิต้องต่อตัวขึ้นไปใช่ปะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้น กล่อง supply นะครับเนาะ มีกระสุนนิดหน่อยก็เอาละอ่ะ อาหารมี น้ำฉี่เหรอ น้ำฉี่น้ำฉี่ผมก็ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วก็นี่กินไปเลยดีกว่าอ่ะ แล้วก็นี่ไม่เอานะดอกเดิมนี่ไม่เอาละอ่ะ กล่องนี้เดี๋ยวเราลุ้นเลยไม่น่าลุ้นอะไรเลยนะครับทุกคน ก็มีกล่องอาหารป๋องนะ อาหารป๋องเอาเหล็กทิ้ง อะไรทิ้งอีกอะ ชุดเกราะเอาทิ้งไปเอาอาหารมา นี่ไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วเนี่ยเอามาเนาะ มดอันนี้ผมว่า ไม่เอาละช่างมันช่างมัน เอาไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียนรู้นี่ไปเลยดีกว่านะแล้วก็เอามดมา ไม่มีอะไรอย่างที่เห็นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะต่อตัวด้านบนไปเอากระเป๋าด้านบนนะครับทุกคน อ่าโอเคมา เออได้ของกาก เป็นไงล่ะ อ่ะบ้านหลังนี้รู้สึกว่าจะออเคลียร์แล้วนะน่าจะออเคลียร์ละ เดี๋ยวดูรอบๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราจะขับรถกลับบ้านกันแล้วนะทุกคนโอ้ย มีแต่ของเกลือๆนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปกินยาด้านบนนะครับ ขอกินยาหน่อย นี่ไงน้ำผึ้งมีอยู่เจ็ดอัน เจ็ดอันเดี๋ยวเรากินอันหนึ่งก่อน กินไปเลยนะครับอันนึง อาการติดเชื้อหายเรียบร้อยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการเก็บของอะไรนิดๆหน่อยๆนะทุกคน อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะเปิดแผนที่สมบัติทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะทำการไปขุดด้วยนะครับแล้วผมหวังว่าสมบัติเนี่ยอาจจะให้อะไรดีๆกับเราบ้างนะ และหลังจากนี้เราอาจจะต้องกอคลิปไปบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าเราจะทำการขุดสมบัติเท่านั้นนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันกันเลยนะครับไป let's go อ่าในที่สุดเราก็กลับมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูผลจากที่เราไปขุดสมบัติทั้งเจ็ดแผนที่กันเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันไม่ค่อยมีอะไรดีๆนะ นอกจากตะบองเหล็กนะครับทุกคนเป็นตะบองเหล็กกล้านะครับ เป็นขอบสีทองซะด้วย แต่ปืนไม่ยากจะได้เลยเนาะ เอาละครับสำหรับ Seven Days to Die ใน part part นี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับ แล้วเอาไว้เจอกันต่อใน part หน้านะครับ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะไปหา trader คนต่อไปนะครับ ห่างจากนี่อีกสี่กิโลเมตรเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ